ตู้เย็นโตชิบ้า มาด้วยอาการ ช่อง freeze เป็นน้ำแข็ง แต่ว่าช่องแช่ด้านล่าง ไม่มีความเย็น เรามาตรวจสอบกันว่า สาเหตุเกิดจากอะไร ส่วนใหญ่อาการที่เจอ ข้างบนเป็นน้ำแข็งแต่ข้างล่างไม่เย็นเนี่ย ที่เจอบ่อยๆก็คือตัวทำละลายน้ำแข็งไม่ทำงาน มันจะ ตัวทำละลายน้ำแข็งจะอยู่ด้านใน <coughs> อยู่ด้านล่าง จะเป็นอันนี้จะเป็นหลอดแก้วนี่ตัวนี้จะเป็นหลอดแก้ว วงจรของตู้เย็นโดยส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ด้านหลัง หรือว่าด้านในตู้ส่วนใหญ่จะอยู่ด้านหลังอันนี้ กับอีกตัวหนึ่งที่เจอบ่อยๆก็คือตัว timer ตัว timer มันจะมีอยู่ตรงนี้อยู่ข้างใน เดี๋ยวเรามาเปิดดู timer กันก่อนว่า timer ทำงานไหม สำหรับเครื่องนี้ตัว timer จะอยู่ด้านข้าง ด้านข้างตัวอันนี้ตัวเป็นคอมเพรสเซอร์จะอยู่ด้านข้างคอมเพรสเซอร์หรือว่าดูจากสายไฟเข้าก็ได้ มันจะอยู่ช่วงสายไฟเข้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาถอดดูกัน นี่เราก็มาถอดดูกันว่าตัว timer ทำงานปกติไหม แต่ว่าก่อนถอดก็ ถอดปลั๊กหรือว่า ตัดไฟออกก่อน แล้วเดี๋ยวเรา ค่อยมาเช็คดูว่า อันนี้เดี๋ยวเราจะ เปิดให้ดูว่าตัว timer ทำงานยังไง ตัว timer นี่ เปิด ออกมาแล้ว ตัว timer มันก็จะมีหน้า contact อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเวลาทำงาน จะเข้าโหมดทำความเย็นโดยที่ประมาณ แปด ชั่วโมง นี่ มันจะสามารถหมุนตัวตัวนี้ได้ เราก็หมุนไป นี่ตัวนี้อยู่ในช่วง อยู่ในช่วงทำความเย็น เห็นหน้า contact ไหม นี่ พอใกล้ๆ แปด ชั่วโมงนี่ อันนี้ครบครบ แปด ชั่วโมงแล้ว ก็จะตัดไปอยู่ในโหมดของการทำละลายนี่ ซึ่งโหมดการทำละลาย จะ อยู่ประมาณ สามสิบ นาที ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที อันนี้ก็แล้วแต่รุ่นของตัว timer ว่า เขาทางโรงงานระบุมาแค่ไหน นี่พอครบ ยี่สิบ นาทีก็จะตัดไปอยู่เข้าโหมดทำความเย็นเหมือนเดิม ก็จะทำงานเป็น cycle แบบนี้ไปเรื่อยๆ นี่ประมาณแปด ชั่วโมง ทำความเย็น แล้วก็ตัดมาที่ ละลายน้ำแข็งประมาณ สิบห้าถึงยี่ เอ่อ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที แล้วก็กลับเข้าไปอยู่ในโหมดของ การทำความเย็นอีกเหมือนเดิม คราวนี้เดี๋ยวเราเปิดสวิตช์เพื่อที่จะดูว่าตัวเฟืองมอเตอร์ตัว timer หมุน ตัว timer ก็จะหมุนแบบนี้ ในเบื้องต้น ถ้าคอมเพรสเซอร์ไม่หมุนเราก็ลองหมุนตัว timer ตัวนี้ดูดูก่อนก็ได้ว่าตัวคอมเพรสเซอร์ทำงานไหม อย่างตอนนี้อยู่เข้าเข้าไปอยู่ในโหมดทำความเย็นเนี่ยตัวคอมเพรสเซอร์ก็จะทำงานด้วย พออยู่ในโหมดความเย็นแล้ว ครบ แปด ชั่วโมง หรืออาจจะเป็น หกถึงแปด ชั่วโมง ก็แล้วแต่รุ่นของตัว timer ถ้าเข้าไปอยู่ในโหมดความเย็นแล้ว ถึงเวลาปุ๊บ ก็จะตัดเข้าไปอยู่ในโหมดของ การทำละลายน้ำแข็ง ซึ่งถ้าไม่ทำละลายน้ำแข็ง ตู้เย็นจะมีน้ำแข็งเกาะเยอะมากจน ลมไม่สามารถผ่านลงมาสู่ ช่องแช่เย็นด้านล่างได้ หลังจากเราตรวจเช็คตัว timer แล้วก็ตัว timer ทำงานปกติ เราก็มาเช็คตัวอื่นที่เกี่ยวข้องกับการทำละลายน้ำแข็ง เพราะว่าถ้าไม่ทำละลายน้ำแข็งเนี่ยน้ำแข็งมันจะไปอุดช่องลมไม่ให้ลมผ่านลงมาที่ช่องแช่เย็นด้านล่าง แล้วก็หลักการทำงานของฮีเตอร์ก็คือว่าถ้าฮีเตอร์ละลายน้ำแข็งแล้ว ตัว bimetal ตรวจจับได้ว่าอุณหภูมิสูงกว่า แปด องศาซีก็จะตัดการทำงานของฮีเตอร์ออก แล้วก็คงสภาพนั้นไว้จนกว่า timer จะ ครบเวลาแล้วต่อไปยัง ชุดทำความเย็น หรือว่าอยู่ในช่วงทำความเย็น เหมือนเดิมก็คือประมาณ แปด ชั่วโมง แล้วค่อยกลับมา ทำการละลายน้ำแข็งอีกประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที นี่ ตรงนี้เป็น thermofuse ด้านล่างที่เป็นหลอดแก้ว ก็จะเป็นตัวฮีเตอร์ละลายน้ำแข็ง จะมีสายต่อ ก็จะมีสายต่อพ่วงขึ้นมา ตรงนี้จะเป็น bimetal bimetal ก็จะทำหน้าที่ตัดการทำงานของตัวฮีเตอร์ ถ้า bimetal มีอุณหภูมิ สูงกว่า แปด องศาซีก็จะตัดการทำงานของ ตัวฮีเตอร์ไม่ให้ตัวฮีเตอร์ละลายน้ำแข็ง จากที่เราไล่ สายไล่วงจร ตัว thermofuse จะมีสี เทากับสีชมพู เราก็มาดูที่ปลายสายนี่สีเทากับสีชมพู ดูที่มิเตอร์เราเช็ค R คูณหนึ่ง เช็ค R คูณหนึ่งก็มีไฟติดนะครับ สังเกตได้ ก็เราก็เสียบที่สีชมพู กับสีเทา นะ เป็น โทโมฟิวไม่ต่อวงจร โทโมฟิวขาดนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่เรา ซื้อมาใหม่ ซื้อใหม่ก็จะเป็นเส้นสีชมพูกับสีขาว สีชมพูกับสีขาวอยู่ตรงนี้ นี่พอเราเช็คสีชมพูสีขาว ต่อวงจร หลังจากที่เราเปลี่ยนโทโมฟิลไปแล้ว เราตรวจสอบไบเมนทอนแล้วว่าทำงานปกติ ก็คือถ้าเราน้ำแข็งไปแปะไว้ข้างๆ ไบเมนทอน เวลาที่ไบเมนทอนมีความเย็น ตัวไบเมนทอนก็จะต่อวงจรไว้ แต่ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิสูงขึ้น เอาน้ำแข็งออก อุณหภูมิสูงขึ้น ไบเมนทอนก็จะตัดวงจรออก เพื่อเป็นการเช็คว่าตอนนี้น้ำแข็งละลายหมดแล้ว ก็จะหยุดการทำงานของตัว ฮีเตอร์ ถ้าฮีเตอร์ทำงานแล้ว ไบเมนทอนไม่ตัด ก็จะมีโทโมฟิลเป็นตัวป้องกันอีกอีกชั้นหนึ่ง ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิสูงเกินกว่า เจ็ดสิบ องศาซี ตัวฟิลโทโมฟิลก็จะตัด การทำงานของตัวฮีเตอร์ เสียบตู้เย็นทิ้งไว้หนึ่งคืน ภายในช่องแช่แข็งก็สามารถทำความเย็นได้ ตอนนี้ทำความเย็นอยู่ที่ลบแปดองศา โอเค เดี๋ยวเราดูช่องแช่เย็นกัน ช่องแช่เย็นทำความเย็นอยู่ที่ หก องศา ใช้งานได้